เคสนี้ค่ะคนไข้ของเราเลือกใช้เป็นตัว Motiva สามร้อยห้าสิบห้าซีซี เคสนี้ค่ะคนไข้ของเรามีปัญหาในเรื่องของเนื้อนมฟอเนินหน้าอกหายไปนะคะ เป็นคนแม่ที่ให้นมบุตรทำให้เนื้อนมฟอออกแบบทรงอกตามปัญหาของคนไข้แต่ละเคส
ครับคนนี้ก็ผ่านการมีลูกมาแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยอายุที่เริ่มเยอะ แล้วก็เคยผ่านการให้นมบุตรมา ก็จะมีความเสื่อมความคล้อยของเต้านมนะครับ เนินหน้าอกตรงนี้หายไปนะฮะ เพราะงั้นคนนี้เขาต้องการให้มีเนินหน้าอกที่เต็มอิ่มขึ้น บวกกับตำแหน่งหน้าอกที่สูงขึ้นเหมือนตอนสาวๆนะครับงั้นหมอก็เลือกใช้วิธีการยกกระชับกล้ามเนื้อบวกกับเสริมหน้าอกนะฮะด้วยซิลิโคนเนาะแล้วก็ใช้การวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อให้มีความเนียนแล้วก็ไม่เห็นเป็นบล็อกนะแล้วก็ให้ช่วยให้ดันทรงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แผลจะอยู่ตรงราวนมตรงนี้เล็กๆนะครับ ติดอยู่ตรงนี้หมอจะ fix แผลให้ติดกับราวนมเพราะงั้นเมื่อเวลาผ่านไปแผลมันจะไม่เห็นนะครับ
หลังทำทันทีเห็นไหมคะว่าเนื้อนมเนินนมกลมสวยมากๆ อกนิ่มอกชิดเป็นธรรมชาติ คุณหมอของเราได้ใช้เทคนิคเป็นเหนือกล้ามเนื้อใต้เยื่อหุ้ม พร้อมกับเย็บกล้ามเนื้อให้มีความกระชับนะคะ บอกลาอกไข่ดาวด้วยเทคนิค FRT อกสวย อกชิดไร้เลือด เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม ที่สำคัญเลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน เคสนี้ทำกับคุณหมอเฉพาะทาง และดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส และผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อนะคะ สวยปลอดภัยมั่นใจเลือกไอดอลลี่ของเราได้เลยนะคะ